แมวใครจ๊ะ เธอเป็นแมวใครจ๊ะ สวัสดีทักทาย เอาความน่ารักของเจ้าเหมียวมาฝาก น้องเข้ามาเล่นในบ้านจ้ะ ดูความน่ารัก เนี่ยเนาะเขาเรียกว่า ไม่รู้อีโหนอีอะไรทั้งนั้น นั่นดูความน่ารักของนาง ยังเล็กอยู่เลย ดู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  ฮัลโหล สวัสดีครับผม ผมเป็นแมวมีเจ้าของครับ แม่ผมปล่อยมาเล่นกับพี่ข้างบ้านครับ ดูสิครับ ผมน่ารักไหมครับ ชื่ออะไรไม่รู้จ้ะ น้องชอบมาเล่นตอนเช้าๆทุกวัน ผมน่ารักไหมครับ ผมน่ารักไหมครับนั่นน้องจะกลับบ้านแล้ว ความน่ารัก น้องน่าจะยังเล็กอยู่นะเนี่ย ผมไปก่อนนะคะพี่ๆ